ก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ทุกคนก็อยู่ผมได้คนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับก็เป็น EP 11 ฉบับแก้ไข เร่งด่วนสุดๆครับ ถามว่าทำไมถึงเป็น EP 11.1 ฉบับแก้ไขก็เพราะว่าคลิปที่เคยทำไปก่อนหน้านี้ครับสปอย EP 11 นะครับฉบับด่วนนะครับมันเป็นฉบับ web novel ซึ่งผมเข้าใจผิดเองแล้วมันก็เกิดกระแสตอบรับที่ไม่ดีสุดๆเลยทำให้ผมนะครับต้องทำคลิปออกมาแก้ไขนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมได้ทำการสปอยที่ผิดไปดังนั้นนะครับคลิปนี้ผมได้รวมเอาคนที่มาเม้นในช่องของเราแล้วก็มาสปอยให้ผมฟังเนี่ยเอามารวมกันใหม่ ซึ่งหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นการสปอยเนื้อหาที่เกือบจะถูกต้อง 100% ที่สุดแล้วและอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างนะครับที่ไม่สามารถลงได้ดังนั้นต้องรอตัวเต็มจริงๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจและให้อภัยเตอร์นะครับเตอร์ขอโทษจริงๆที่ทำการสปอยผิดไปสำหรับ EP 11 ดังนั้น EP นี้ก็จะเป็นฉบับแก้ไขนะครับส่วนฉบับที่เตอร์จะอ่านเองแล้วสปอยเองเนี่ยน่าจะมาหลังเดือนเมษายนนี้แหละครับเพราะว่า งานหนังสือเนี่ยก็จะมีหนังสือของสลามเนี่ยออกมาขายดังนั้นเดี๋ยวเตอร์ก็จะไป survey หามาจนได้นะครับแล้วก็เอามาสปอยให้เพื่อนฟังกันดังนั้นนะครับอดทนรอกันหน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการสปอยที่ฟังมาจากสปอยอีกทีนึงซึ่งผมไปฟังมาเนาะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันเอาละครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าและไม่เสียเวลางั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยเนื้อหาในเล่ม 14 นะครับหรือก็คือ EP 11 ของเราเนี่ย จะแบ่งเป็น 3 ช่วงหลักๆนะครับในช่วงต้นเล่มนะครับก็จะเป็นการคืนชีพทหารของจักรวรรดิตะวันออกกลางเล่มนะครับก็จะเป็นการฉลองชัยชนะของเทมเพสและให้ลูกน้องของริมูรุนะครับวิวัฒนาการไป 12 หลอดและในช่วงท้ายเล่มนะครับก็จะเป็นช่วงที่บีบหัวใจเราทุกคนนะครับนั่นก็เพราะว่าริมูรุของเรานะครับเสียท่าให้กับจักรวรรดิตะวันออกและก็โดนแย่งชิงเวลโดราไปขอพูดในต้นเล่มก่อนแล้วกันนะครับในช่วงต้นเล่มครับเป็นช่วงการคืนชีพของจักรวรรดิตะวันออกซึ่งริมูรุนะครับได้ทำลายกองทัพของจักรวรรดิตะวันออกพังพินาศเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับว่าความเสียหายของทางจักรวรรดิตะวันออกเนี่ยก็คือทหารของจักรวรรดิตะวันออกเนี่ยคงจะตายกันเยอะน่าดูแต่ริมูรุนะครับก็เป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วในสปอยนะครับก็มีการบอกนะครับว่าริมูรุเนี่ยทำการชุบชีวิตจำนวนกว่า 700,000 คนขึ้นมาใหม่ไอ้ 700,000 คนตรงนี้นะครับผมขอเดาว่าน่าจะตายในเขาวงกตนะครับและแน่นอนนะครับว่าคนที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าค่าประสบการณ์หรือความสามารถอะไรเนี่ยมันน่าจะหายไปบ้างละและก็จะมีส่วนที่ไม่สามารถชุบได้อีกจำนวน 240,000 คนเพราะนี่อาจจะตายนอกเขาวงกตเพราะว่าไอ้ตรง 240,000 คนเนี่ยน่าจะเข้าปะทะกันที่อาณาจักรของคนแคะส่วนวิธีในการชุบชีวิตนะครับผมไม่ขอลงรายละเอียดนะเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่า ริมุรุใช้วิธีไหนในการชุบชีวิตและได้ดวงวิญญาณมาด้วยอันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจจริงๆต่อมาครับในช่วงกลางเล่มครับจะเป็นช่วงของการฉลองชัยชนะที่มีต่อจักรวรรดิตะวันออกทำให้ริมุรุนะครับสามารถให้ลูกน้องเนี่ยวิวัฒนาการเป็น12หลอดได้แต่ในเล่ม14นี้นะครับจะมีแค่9คนเท่านั้นครับที่สามารถวิวัฒนาการได้เพราะว่าริมุรุนะครับมีดวงวิญญาณที่ได้จากสงครามครั้งนี้คือ 940,000 ดวงวิญญาณนี่แหละครับแน่นอนนะครับว่าเงื่อนไขในการขึ้นเป็นจอมมารนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์นะครับจะต้องใช้ดวงวิญญาณจำนวน 100,000 ดวงแน่นอนนะครับว่าลูกน้องของริมุรุไม่มีใครเลยที่มีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารดังนั้นนะครับจำเป็นจะต้องใช้ดวงวิญญาณจำนวน 100,000 ดวงต่อ1คนครับแน่นอนนะครับว่าจะมี3คนที่ยังไม่ได้วิวัฒนาการในตอนนี้แน่ๆนั่นก็คือ3สาวปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นนั่นก็เพราะว่าริมุรุนะครับมองว่า3สาวปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็แข็งแกร่งพอตัวอยู่แล้วและริมุรุเนี่ยก็กลัวด้วยว่าจะไม่สามารถที่จะควบคุมนางอยู่ด้วยดังนั้นนะครับก็ยังไม่ได้รับการวิวัฒนาการในเล่ม14ใน9คนนี้นะครับคนที่ได้รับวิวัฒนาการหรือได้รับดวงวิญญาณไปแล้วนะครับและยังไม่วิวัฒนาการมีจำนวนทั้งหมด2คนครับ นั่นก็คือเบนมารุ1คน และชิออน เนื่องจากว่าติดเงื่อนไขนะครับในการสืบทอดเผ่าพันธุ์นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าวิวัฒนาการไปเป็น หลอดแล้วเนี่ยหรือคือจอมมารแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีเพศได้แล้วหรือว่าคือไม่มีสิ่งที่ใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองดังนั้นนะครับเบนมารุของเรานะครับก็ได้รับหน้าที่นะครับในการสืบเผ่าพันธุ์ของตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะวิวัฒนาการแล้วภรรยาทั้งสองคนของพี่แกนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียวสำหรับคนแรกนะครับภรรยาหลวงครับเมียหลวงก็คือโมมิจิส่วนภรรยารองนะครับเบอร์2ก็คืออาบิดนั่นเองชีออนนะครับมีแว่วๆออกมานะครับว่านั่นนะครับจะวิวัฒนาการในเล่มของ15นะครับก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไงเนาะสำหรับคนนี้ แล้วในที่นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด12คนครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น12ผู้พิทักษ์ของริมุรุ แล้วก็จะมี3คนนะที่เราได้กล่าวไปต้นนะว่ามันยังไม่ได้รับดวงวิญญาณจากริมุรุนะครับก็จะมี3ปีศาจสาวแห่งจุดเริ่มต้นได้รับชื่อในแค่ในนามนะครับว่าเป็นหลอดยังไม่รับดวงวิญญาณเพิ่มทำให้ยังไม่เป็นจอมมารที่แท้จริงและนี่ก็คือรายชื่อของคนที่ได้เป็นจอมมารผู้พิทักษ์ของริมุรุโดยที่จะมีทั้งหมด12คนนะครับได้แก่เบมารุลันกากาบิลุเกลโดชิออนเดียโบคุมาระเซกิออนอดัมแมนเทสตารอสซาอันติมาคาเรล่านี่นะครับก็คือรายชื่อของ12หลอดผู้พิทักษ์ของริมุรุนะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แข็งแกร่งกันพอตัวเลยแล้วเราก็มาถึงตอนท้ายเล่มแล้วนะครับตอนท้ายเล่มเนี่ยก็จะเป็นการไปสมทบกับยูกิครับเพื่อรอบโจมตีจักรวรรดิในช่วงนี้ครับมันก็เป็นช่วงที่เวลกินเนี่ยรู้ทันด้วยว่ายูกิเนี่ยจะมาเล่นจักรพรรดิในตอนนี้เองนะครับยูกิของเราก็เลยโดนเวลกินเนี่ยเล่นงานโดยที่ยูกิของเราก็โดนควบคุมแล้วก็ซ้อนแผนกับริมุรุทางริมุรุนะครับที่ไปหายูกิที่จักรวรรดิเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเวลกินเนี่ยมี skill แยกร่างคู่ขนาน เวลกินนะครับได้ส่งร่างแยกของตัวเองนะครับไปที่อาณาจักรคนแคระและเขาวงกตแห่งเทมเพสเวลโดล่านะครับก็ต้องออกมาสู้กับพี่สาวของตัวเอง แต่ในตอนแรกนะครับเวลโดล่าไม่ยอมออกมาสู้ นอกเขาวงกตเวลกินนะครับจึงใช้พลังในการโจมตีเข้าไปที่เขาวงกตนะครับทำให้เสียหายตั้งแต่ชั้น 1 ไปถึงชั้นที่ 50 เวลโดล่านะครับจึงจำเป็นจะต้องออกไปต่อสู้กับเวลกินเพียงคนเดียว ส่วนผู้พิทักษ์คนอื่นๆของริมูรุนะครับก็อยู่ในช่วงของการวิวัฒนาการเรียกได้ว่ากำลังหลับไหลกันอยู่นั่นเอง คนที่อยู่ที่เขาวงกตนะครับก็มีเวลโดล่าคาริสแล้วก็แก๊งของรามิลิสนะครับแต่เวลโดล่านะครับก็ไม่ให้ใครไปด้วย เพราะว่าเห็นว่าพลังของเวลกินนั้นต่างจากพวกของรามิลิสมาก ถ้าไปแล้วก็ได้ตายเปล่าๆแน่ๆ ตัดภาพมาทางสามสาวปีศาจนะครับ ก็เป็นกันที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสามสาวนะครับไม่ได้วิวัฒนาการในเล่มนี้ ดังนั้นนะครับพวกเธอจึงว่าง ต้องออกไปต้อนรับเวลกินนะครับที่อาณาจักรของคนแคระสามสาวปีศาจนะครับได้ทำการต่อสู้กับเวลกินที่เป็นร่างแยกนะครับ แต่ทั้ง3สาวนั้นก็แพ้ไป เวลโดล่านะครับที่กำลังได้เปรียบในการต่อสู้และเกือบที่จะเอาชนะเวลกินได้ แต่ก็โดนลุมครับ ชาวต่างโลกชื่อคอนโด ยิงปืนพกใส่นะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว บวกกับมีลูโดล่าที่นั่งเรือรบไปด้วยทำการโจมตีและควบคุมเวลโดล่าได้สำเร็จ เป็นการต่อสู้แบบ3รุม1ทางด้านของริมูรุนะครับที่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยโดนเอาวิญญาณส่วนหนึ่งไป เลยทำให้รู้สึกได้เลยนะครับว่าทางเดินวิญญาณร่วมกับเวลูโดล่าเนี่ยถูกตัดขาดไป ในตอนนี้นะครับริมูรุเนี่ยโกรธจัดมากๆถึงกับต่อยหน้าตัวเองเลย แล้วก็โกรธมากๆด้วย จนเหล่าลูกน้องนะครับก็มาห้ามกันแทบไม่ทันเลย ทางด้านลาเฟลเองนะครับที่ไม่ได้เอะใจถึงเรื่องนี้ก็ทำการขอโทษริมูรุนะครับที่ว่าไม่รู้ว่านี่มันเป็นกับดักที่เวลกินวางเอาไว้ริมูรุนะครับคิดในใจว่าจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวจะมอบ gift ให้กับลูกน้องพรที่เรียกความพินาศนั่นเอง ในเล่ม 14 นะครับก็จะจบแบบค้างคาแบบนี้ แล้วก็จะมีเนื้อหาที่มีคนเข้ามาเม้น spoil ไว้นะครับ ก็เป็นเนื้อหาของเล่ม 15 เสริมเล็กน้อยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยจะเอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับ เวลโดล่านะครับตั้งใจที่จะตัดทางเดินวิญญาณออกด้วยตัวเอง เพราะว่าการควบคุมของมิคาเอลหรือคือ ultimate skill ของลูโดล่าเนี่ยโหดมากๆ เลยกลัวว่าเพื่อนรักอย่างริมูรุเนี่ยจะได้รับผลกระทบไปด้วย จึงตัดสินใจไปแบบนั้น และเชื่อใจริมูรุว่าไม่ว่ายังไงริมูรุเนี่ยจะต้องหาทางทำอะไรได้บ้างแหละคำพูดของเวลโดล่าก่อนที่จะตัดการเชื่อมต่อไปนะครับ ก็คือตัวข้าตัวคนเดียวจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ริมูรุเพื่อนของข้าก็จะรับผลกระทบไปด้วย มีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ข้ายอมรับไม่ได้เด็ดขาด นี่คงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว ที่เหลือก็ฝากเจ้าด้วยนะริมูรุสิ้นสุดเสียงสุดท้ายนะครับ สติของเวโดล่านะครับก็ตกสู่ห้วงลึกแห่งความมืดมิด แล้วก็มี spoil หลุดออกมาด้วยนะครับว่าในเล่ม 15 เนี่ยริมูรุเนี่ยทำการ fight กับเวลกิน แล้วก็เวลูโดล่าที่ถูกควบคุมอยู่ โดยสั่งลูกน้องด้วยนะครับว่าไม่ต้องเข้ามายุ่งตัวเองน่ะจะจัดการด้วยตัวคนเดียว บวกกับริมูรุนะครับได้ตั้งชื่อให้กับราฟาเอลว่าชีเอลด้วยทำให้ชีเอลนะครับวิวัฒนาการกลายเป็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุด นั่นนะครับทำให้ชีเอลน่ะได้สร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่าอนิเมะสลามให้กับริมูรุก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถในใกล้เคียงกับเผ่ามังกรหรืออาจจะเหนือกว่าเลยทีเดียวนะครับแต่ที่ผมเคย spoil ไปในคลิป EP 11 นะครับที่บอกว่าริมูรุเนี่ยเป็นเผ่ามังกรเนี่ยไม่ใช่นะครับมันเป็นอนิเมะสลามเนาะขอแก้ไขไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมต้องให้เครดิตทุกๆคนเลยครับที่เข้ามา spoil ให้ผมฟังนะครับขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขให้คลิปนั้นมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนไม่ถูกต้องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ